สวัสดีค่ะ knifelady นะคะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำมีดพับสปริงแมวป่าค่ะ ด้ามจับจะเป็นไม้เรียวค่ะ ความเรียวของตัวด้ามจับแล้วก็ใบมีดสแตนเลสจะสวยงามค่ะ รุ่นนี้ความยาวจะ หกจุดห้า นิ้วนะคะ จะยาวกว่ารุ่น หก นิ้วที่เป็นในรุ่น S เดียวกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูการสปริงของใบมีดนะคะ การพับเก็บค่ะ การสปริงนะคะ จะมีความไวค่ะ ค่ะ พับเก็บนะคะ ต้องกดปุ่มตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ล็อกตัวล็อกตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นไปก็จะล็อกนะคะ นี้ดันลงมาก็จะสามารถเปิดใบมีดได้ค่ะ ค่ะ แนะนำรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวที่มาใหม่สุดของอ่ารุ่น S ด้วยกันนะคะ ค่ะ ติดตามสินค้าอื่นได้ใน knifelady YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ